ให้ฉันช่วยไหม
อืม ฮะ เอาสิ แต่ว่าอย่าให้บาดแล้วกัน รู้ไหม
รู้แล้ว นั่งลง เคยดูหนังสยองตอนฉากโกนหนวดไหม ตอนโกนตรงนี้แล้วฉันไอแล้วมีดบาดคอเลือดนายสาดแน่
นี่
อย่าขยับสิ เดี๋ยวก็ได้บาดจริงหรอก
อืม
한숨이 다가와 날 설레게 해요. 어디쯤 온 건지 난 두근거려요. 아닌 척을 해봐도 붉어진 얼굴 어쩌죠. 조금 천천히 갈게요. 날 기다려줄래요? 스르륵 스르륵 그대의 곁에 갈래요.
ไอ้เด็กสองคนนี่
그대 생각에 난 잠도 못 이루고 있죠.
อี
달빛이 흐르는
เฮ้ยให้รู้กันแล้วกัน
라라라 라라.